เออมันเพิ่งมา
<laughs> มันวิ่งมา
มา
นี่ครับ คนมาจัด NHK คนแรกของร้าน ซึ่งเมื่อวานป้ายยาไปแล้วก็วันนี้มาซื้อเลย <laughs>
นี่ทำไมเอา L ไม่เอา เอ็นโคตรโกรธอ่ะ จับมอบเอาไปเลย
เอาโยน
ใบเดียว
ลอกก่อนไหมลอกเลยไหมลอกเลยไหมลอกเลยไหมต้องลอกแล้วนะครับ ได้แต่พี่เปิดเปิดเอ้ยเราเราลอกเองเลยของเราอะเราลอกเองเลย
โห สีนี้มันยังสวยอะ
เฮ้ยลอกก่อนดี
เอ
<laughs>
อใส่ก่อน โอ้โห
นี่แหละมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ผมบอกเลย นี่แหละมอเตอร์ไซค์นี้ เยี่ยม ตอนแรกจะเอาสีน้ำเงิน สรุป ผมป้ายยาจะเอาสีนี้แหละ
เออ บอกแล้วอลอนโซโลเปสมันสวย
ใบนี้แหละ
อืมใจ
เอาลอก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 ก่อนลอกก่อน
อืม
ลอกลอกลอก
เรา
เอาชิวไปลอยเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชิวแล้ว เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเลือกอะไรนาน
นี่
ชอบเลย
ไม่หรอกเมื่อวานมันมาพอดี <laughs> ไม่ต้องเลือกนานเลย ไม่ต้องเลือกเยอะด้วย
มีมี
ๆสามพันสองเลย
เอ่ออันตัวนี้สี่พันห้าห้าสิบครับผม
ใช่พี่ โอ้โอ้
อันนี้บวกเองหยอกหยอกหยอก
<laughs> เมื่อกี้ที่เกือบวางคือ มันมีมันมีลอกนี่ด้วย
แล้วลอกไปแล้วซะด้วย
ใช่
มีลอกซ้อนด้วย กันชิวถลอก เออว่ะ ค่ายอื่นนี้พี่แบบเนี้ย
ไม่มี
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 มีค่ายนี้ค่ายเดียว
มีค่านี้เข้าเดียว
โอ้ นี่ไปแล้ว เดี๋ยวรอชิวดำยังไม่เข้าของใหม่มา
น่าจะ
ตลอดฟ้า
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มันมีประหลอดสีไหมพี่
มีมีมี
มันอยากได้สีฟ้า
ใช่ฟ้าน่าจะเข้า
สีฟ้าน่าจะมีสีฟ้าสีทองอ่ะ
เขียวเนี่ย ต้องสีเขียว
พี่บอลนี่ก็หมกมุ่นนะ
พี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
เอ้ยเย็นนี้เย็นนี้พี่จะไปถ่ายถ่ายถ่ายคลิปอยู่ที่แอร์เรียกไปเปล่า
วันนี้พี่
ใช่ใช่
แจ็คไปไหม
พี่จะไป test หมวก
อ๋อไม่ใช่นู่น
พี่ได้ Z Z Z เจ็ดมาเอ้ย Z เจ็ดช่วย Z เจ็ดมา มา test
อ๋อ
ก็เลยว่าจะใช้
อะไรพี่จะเอาโชเอะมาดิ
นี่ไงช่วยเออยู่หลังร้านเนี่ย
มาเหรอ เอาแล้วมา เอามาอวด <laughs> เอามาอวดอีก
หมวกเยอะ
หมวกเยอะ อ่า บอกความรู้สึกหน่อยครับ การเสียตังค์ซื้อหมวกในครั้งนี้ของพี่แจ็ค
ผมชอบชอบเสียตังค์อยู่แล้วครับ
เอ้ยผมชอบเสียตังค์อยู่แล้วครับ เป็นไงพี่
เคยเห็น เคยเห็นหมวกกันน็อกคนโสดไหมครับ
สีนี้
เนี่ยหมวกกันน็อกคนโสด สองใบนี้แหละดูราคาด้วย
ราราคา สามหมื่นห้าครับผม ผมว่าหมวกนี้มันก็โสนๆนะพี่
หมวกกันน็อกคนโสด
เพราะว่าสปอยเลอร์มันยาวมากเลยนะ เอาปกติพี่แฟนพี่ก็ไม่ซ้อนอยู่แล้วนี่
โอ้โหนี่ก็ แฟนแฟนพี่ไม่ซ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสปอยเลอร์มาด้วยเหรอ
ใช่ โอ้
เชี่ย
กินขาดอ่ะ
โอ้ใส่อ๋อใส่สปอยเลอร์มา อืม ทุกวันนี้มันเป็นโมเดลไหนพี่ แซด แปด ป่ะ
ไม่รู้อ่ะแค่แปดก็แปดร้อยซีซีก็ได้อยู่นะมันก็วุ้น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 
อ้าวแซดแปด ถ้าแซดเจ็ด นี่ก็เครื่องสองสูบ อันนี้ใช่ไหมพี่
ติดตรงนี้
<laughs> อ่านี่เป็นมุกพี่มันเป็นมุก
อะไรนี้
อ่าโอเคขอบคุณครับวางไว้
จริงๆก็ไม่ใช่หมวกตัวเองหรอก
อ้าว
เขาเอามาให้ให้เทส
<laughs> อ๋อเอาให้ลอง
เฮ้ยอลอนโซโลเปสออกแล้ววะ นี่ไง
<laughs> เมื่อวาน
ตอนแรกบอกเมื่อวานจะเอาไอ้ตัวสีน้ำเงินสรุปโดนเจป้ายยาเอาอลอนโซโลเปสเรียบร้อย
Limited Edition กว่าไง ไม่ใช่ Limited หรอกแล้วมันสีมันสวยกว่า
เดี๋ยวเราไปทำรุ่นให้เข้ากับหมวกก็ได้
อืม นี่ เฮ้ยผมบอกเลยว่าสีเนี้ยลายเนี้ยสวย
เข้า เข้าสวย
รถสีดำพื้นฐานอยู่แล้วมันติดลายไหนก็ติดได้
สติกเกอร์เขาว่าเท่าไหร่
อันไหนพี่
แรป
รอรอรอเขาตอบอยู่
แรปน่าจะไม่แพงหรอกเนาะ ประมาณ
แต่ถ้าเป็นชุดแบบชุดสติกเกอร์แบบผมก็สี่พันกว่าบาท แต่มันติดไม่ครบทุกส่วนนะแต่มัน ให้ความสวยงามกัน
เรียบร้อย
<laughs> อ่าพี่จ่ายตังค์
เฮ้ยฟ้างแบบเมื่อกี้ก็ดีนะ
แบบนี้แบบนี้นะ
โอ้โห
อ่า
มาปุ๊บออกปั๊บเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายด้วยมา ขออนุญาตถ่ายแล้วถ่ายเตรียมกล้องก่อนเตรียมกล้องก่อน
<laughs> เพิ่งออกใหม่ด้วย
โอ้
อ่า
คลิปนี้ดังเลยนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูลายอื่นๆแล้วกันที่ร้านมีลายอะไรบ้าง
เอ็น เอช เค
เอ เอช เค ต้องเข้าแล้ว นี่จะมี หลายลายเลยที่เราถ่ายเมื่อวาน
ตอนแรกจะโดนจะโดนตัวนี้ไป
อ่าใช่ครับแต่โดนตัวนี้สรุป
สีอย่างสวยดูดิ
สีส้ม สรุปจบสีนี้
สีนี้สวยกว่า
ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ใบเดียวละ
อันนี้ไซส์อะไร
อืมไซส์ S
ไซส์ S ใช่
น่าจะ S ผมดู น่าจะใช่พี่นี่ไซส์ S อ่าไซส์ S อันนี้ไซส์ S อ่าเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ในในในสต็อกมันน่าจะมาอย่างละสอง อ่าประมาณนี้
มามามาเราชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ไป
ชื่อ